สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของครูเต้และครูปัดอีกเหมือนเดิมนะครับ วันเกิดทุกครั้งเราจะมาที่นี่นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของปิยะนะฮะ
นู้นทางนู้นดิ
ปินะฮะ
ปิยพร
โอ้ย
หินเบลเลอร์
หันซี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลงกันนะครับ เพลง Happy Birthday นะครับ ให้กับปิยะนะครับสามสี่ครับ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไม่ได้จะฝากถึงนิวไหมครับ
อ้าว Happy birthday to
Happy birthday to you
ละลาย
ขอให้ปอยมีความสุขมาก ๆ นะจ๊ะ มีหน้าที่เซ็นชื่อให้กูทุกวัน
จ้า
อ้วกอะนะ
ไม่เอาเขามีคนเซ็นให้กันแล้ว
อืม
อืมเค้กแม่งบูดไว้ไว
ไม่ได้เนี่ยรถส้วมมึงไหนวะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเค้กมันบูดไวมาก
รถส้วมมึงหายไหนวะ
เค้กกลิ่นน้ำส้มสายชูอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัวไปกินเค้กกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เค้กเพื่อนผมแข็งป่วยนะ หล่อนะครับ ช่วงนี้
พัดลมโดนมันยังไม่ดับ
ช่วงนี้ติดเต้งนะฮะ
ติดหีครับ